อง นอกจากนี้ค่ะตัวโครงการเนี่ยยังอยู่ห่างจาก BTS ปุณณวิถีแค่ 900 เมตรเท่านั้นค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าเราจะมีโครงการบ้านขนาดใหญ่อยู่ใจกลางเมืองแบบนี้ค่ะเดียวชิลมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะที่นี่เนี่ยมาพร้อมกันถึง 5 ชั้นด้วยกันค่ะ มีชั้นดาดฟ้าอยู่ข้างบนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมทุกชั้นด้วยลิฟต์ตัวนี้กันเลยค่ะ วางโต๊ะทำงานยาวๆแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ หรือใครอยากจะทำเป็นชั้นเก็บของไว้เก็บสินค้านั่งแพ็คสินค้าตรงนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ แต่ละชั้นของที่นี่เนี่ยเขามีห้องน้ำมาให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องไปใช้ห้องน้ำของชั้นอื่นเลย อย่างมุมนี้นะคะ เราก็ยังมีพื้นที่ทำเป็นโซนพักผ่อนหย่อนใจแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือจริงๆแล้วเนี่ยใครอยากจะทำมุมนี้เป็นมุมเชลฟ์อ่านหนังสือนอนค่ะ ที่สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ 6 ฟุตไว้รองรับแบบนี้ได้เลย และยังมีมุมนั่งเล่นมุมนั่งพักผ่อนนะคะ หรือว่าจะนั่งดูทีวีดูหนังตรงนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ หรืออีกแค่ 900 เมตรเท่านั้น สามารถดีไซน์ออกมาให้เป็นโฮมออฟฟิศที่เหมาะสมสะดวกสบายเหมาะกับยุค New Normal แบบนี้มาก ๆ เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ สถานที่สำคัญตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าอยู่ใกล้ใจกลางเมืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างนะคะ Big C Lotus อ่อนนุชนะคะ True Digital Park นะคะ เรียกได้ว่าเดินทางสะดวกสบายกันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าใครสนใจยังไงก็อย่าลืมเข้ามาชม